สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะ คลิปนี้จะดูรกๆหน่อยนะฮะไม่ได้เดินออกไปทุ่งนาฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนนี้เมื่อวานผมก็ลุยงานหนักนะฮะตากแดดทั้งวันผลก็คือรู้สึกจะไม่สบายครับครั่นเนื้อครั่นตัว แต่ท่านก็ทราบแล้วขอบคุณนะครับที่แสดงความห่วงใยกันมานะฮะกินยากินอะไรก็กลับมาลุยต่อได้หวังว่าวันนี้ผมจะยังคงไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้นะฮะแต่เมื่อวานนี้ยอมรับเลยนะว่า เพลียสุดๆนะร่างจะพังกันเลยทีเดียวต้องพึ่งตัวช่วยนะ เอาเดี๋ยวเมื่อวานนี้เราได้เห็นการแข่งขันทั้งสองรายการนะครับรายการชิงแชมป์โลกทั้งสองล้อสี่ล้อ World Superbike ที่โปรตุเกสนะฮะแล้วก็ Formula วันที่ญี่ปุ่น ในส่วนของ Formula วันก็ตัดสินแชมป์โลกกันไปเรียบร้อยนะครับ Max Verstappen เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็ คว้าชัยได้ที่นั่นแล้วก็ ปิดจ็อบนะฮะทำให้กลายเป็นแชมป์โลกสมัยที่สองติดต่อกันใน home race ของ Honda นะฮะ partner คนสำคัญของทีม Red Bull Racing ต้นสังกัดของเขา เดี๋ยวเราคงจะต้องไปคุยเรื่องราวของ Verstappen ของ Formula วันในอีกช่องหนึ่งแล้วกันนะครับช่องนี้เราเกริ่นๆกันให้ดูเราจะมาโฟกัสที่ World Superbike สองคลิปที่ผ่านมาเราคุยแต่ Ducati แฟนๆหลายๆท่านนะครับอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งมาอกน้อยใจนะครับว่าทำไมถึงมาโฟกัสแต่เฉพาะค่ายแดงจังเลยก็เมื่อวานนี้ไงฮะ เมื่อวานนี้มันก็มีเกมแข่งขันที่โปรตุเกสแม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดสินแชมป์โลกก็ตามนะฮะแต่ ส่วนต่างตอนนี้ จากสามสนามนะครับจะเหลือการแข่งขันอยู่แค่สามสนามเท่านั้น World Superbike ในฤดูกาลนี้เนี่ย ส่วนต่างคะแนนอยู่ที่ห้าสิบหกแต้ม ห้าสิบหกแต้มจะต้องมีคะแนนให้ชิงชัยกันอยู่ มันจะมีอยู่เรสหนึ่งจะมีอยู่หกสิบสองแต้มใช่ไหม หก สามเป็นสิบแปดก็ตีไว้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแต้มครับยังไม่ขาดลอย ยังไม่ขาดแต่ที่ขาดจริงๆในเมื่อวานนี้ขาดไหม จริงๆมันก็พูดยากนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่จังหวะและโอกาส แต่แม้ว่าเราจะได้เห็นนะฮะว่าความแรงของ Ducati เนี่ยกินขาดจริงๆในทางตรงเมื่อวานนี้ พร้อมที่จะแซงกันสองคันเนี่ยรวดเลยครับ คาวาซากิกับ Yamaha เนี่ยเขาแย่ง หัวแถวกันแทบเป็นแทบตายนะครับแต่ Ducati เนี่ยโผล่มาแล้วปื๊ดเดียวเลยนะฮะในสุดทางตรงนะครับแม้ว่าจะเป็นทางตรงที่ อาจจะมีคลื่นนะครับระดับความสูงต่ำของพื้น track เนี่ยมันไม่เท่ากันแต่ก็ ไม่เป็นปัญหากับบาติสต้าครับบาติสต้าก็สามารถที่จะซิลแชมป์ได้ใน race ที่สองแล้วก็ เรียกว่าสร้างความต่างไป ที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้บอกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเท่าไหร่นะก็ทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่า Yamaha แชมป์เก่าของทอปลักเนี่ยเขาชนะครับชนะ race ที่หนึ่ง race ที่สอง ก็ออกสตาร์ทคันแรกนะฮะ แต่ก็ไม่สามารถจะต้านทานพละกำลังความแรงของเครื่องยนต์ของของทาง Ducati เขาได้นั่นก็คือความจริงที่เราได้เห็นบางท่านอาจจะแอบคิดแหมพี่ปุ้ยนะฮะทำไมมันเหมือน MotoGP จังเลย อ่านะครับมีความมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะฮะจริงอยู่ครับว่ารายการ World Superbike จะเป็นรายการที่เอารถ production มาแต่งแข่งกันก็จริงเนี่ยแต่ Ducati ก็เหมือนจะได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะในรถ production นะครับตระกูล วี โฟร์ อาร์ ของของพวกเขาเนี่ย ก็เลยอาจจะสร้างความแตกต่างได้ก็เพราะว่าจุดนี้ในส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ ต้องให้เครดิตไปถึงนักแข่งด้วยนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่า วี โฟร์ อาร์ ไม่ได้เพิ่งมาครับ วี โฟร์ อาร์ นั้นใช้ลงแข่งมาสามปีแล้วตั้งแต่บาติสต้านะครับมาในชิมลางใน World Superbike เมื่อปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมแล้วก็Ducati ก็ไม่เคยเป็นแชมป์เลยนะฮะ ก็ปีนั้นก็เป็นคาวาซากิต่อมาก็ยังคงเป็นคาวาซากิอยู่ แล้วก็ Yamaha เมื่อปีแล้วเท่านั้นเองดังนั้นปีปีนี้ก็ถือว่าหมายมั่นปั้นมือนะตั้งอกตั้งใจกันเต็มที่ที่จะคว้านะครับสองรายการเลยนะอย่างที่ Yamaha ทำได้ Yamaha นั้นร้อนแรงในปีที่แล้วด้วยการเป็นแชมป์ World Superbike นะครับในรอบหลายปีเลยนะฮะรวมทั้ง MotoGP ด้วยเนี่ย แต่คราวนี้Ducati จะเอาบ้างนะฮะ เมื่อวานนี้เราได้เห็นนะครับว่าพล็อตเรื่องเกมมันดำเนินมาในราวกับเขียนไว้ ผมเองไม่รู้สึกแปลกใจเลยนะฮะอย่างอย่างที่เคยวิเคราะห์เพื่อนๆได้ฟังไว้เมื่อคลิปของเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่า จอนนี่หรือว่าโจนาธานเรย์ของคาวาซากิมักจะ เรียกว่าทำผลงานได้ดีใน ช่วงต้นเกม หรือในรอบของ Flying Lap กดเวลาเอาเวลาต่อรอบดีที่สุดเนี่ยแต่บอติสต้าจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้แต่เขามักจะมาเก็บกินได้นะครับในการแข่งขันจริง ในเรื่องการแข่งขันจริงเนี่ยดูกติอาจจะใช้พละกำลังเครื่องยนต์นะครับที่ที่ดูโดดเด่นกว่าค่ายอื่นเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะทอนคืนความเสียเปรียบได้ใน ช่วง ต้นเนี่ยอาจจะโยนให้กับทางคาวาซากิแน่นอนครับว่าทอปลักอาจจะเป็น แชมป์ใน Superpole ก็คือเขาจะต้องออกสักคันแรกเนี่ยแต่จอห์นนี่ก็เหลือร้ายนะครับยังคงเก๋าเกมอยู่ก็สามารถที่จะพุ่งทะยานเข้าไปนำแล้วก็ผลัดกันขึ้นผลัดกันนำอยู่นะก่อนที่จะเสียตำแหน่งให้กับทาง Yamaha ของทอปลักอีกทีหนึ่ง แต่ก็เรียกว่ากัดไม่ปล่อยฮะจอห์นนี่เองก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นหัวแถวอยู่ตลอด จนเกมมันก็มาเปลี่ยนเมื่อบาติสต้า รอบนี้ได้เขาเรียกว่าได้ ประสบการณ์จากรอบที่ผ่านมานะฮะรอบที่ผ่านมาไปบี้กันเองกับแอเซลบาซินี่อยู่เนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้แต่รอบนี้บาติสต้าไม่ปล่อยให้หัวแถวไปไกลฮะ ก็พยายามที่จะเรียกว่าอยู่ในรัศมีประมาณไม่เกินหนึ่งวินาทีนะฮะก่อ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 มาแล้วก็ขึ้นจอนนี้ได้ในที่สุดแล้วก็ไปขึ้นทอปลักได้ แม้ว่าการขึ้น จอห์นนี่เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูยากเย็นอะไรนะครับแต่การขึ้น Yamaha ของรัสกาเจโอกรูเนี่ยนะฮะมันได้ลุ้นได้หวาดเสียวเยอะอยู่เหมือนกันมีบางจังหวะนะครับที่บาติสต้าเองก็หลุดนะ หลุดนะครับจากที่พยายามจะเอ่อเรียกว่าต่อสู้กับจุดแข็งของ Yamaha ทุกคนได้เห็นเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะว่าในส่วนของทอปลักนั้นเขาเอาจุดแข็งของตัวเองเนี่ยมาใช้ประโยชน์เต็มที่แต่มันมันก็ไม่ไม่พอครับ มันไม่พอ มันไม่ทันจริงๆก็คือจุดแข็งในเรื่องของความคล่องตัวในโค้งด้วยการเบรกหนักด้วยการยกลึก ก็พยายามเต็มที่นะครับนี่แหละฮะอาจจะเป็นหนึ่งในจุดที่เรามองว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับ MotoGP ที่แฟบพยายามจะถมความเสียเปรียบที่เขามีต่อ Ducati ที่เขามีต่ออาพิเลียที่เขามีต่อสูบวีทั้งหลายเนี่ย จำเป็น moment ที่คล้ายๆกันนะด้วยการเบรกให้หนักเท่าที่เท่าที่จะทำได้แต่ ด้วยความที่บาติสต้าเองก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่เก๋าเกมคนหนึ่งไม่ใช่ว่าจะอาศัยแต่พละกำลังเครื่องยนต์ที่มันแรงอย่างเดียวนะฮะไม่ว่าจะเอาความได้เปรียบของรถอย่างเดียวเขาก็มีจุดเด่นนะฮะในเรื่องของการเข้าโค้ง ที่เราอาจจะมองถ้าประเมินโดยรวมในเมื่อวานนี้ผมว่าในโค้งเนี่ย Ducati ก็เสียเปรียบ Yamaha อยู่นิดนึงครับ เพียงแต่ว่าการที่มาเจอพละกำลังเครื่องยนต์ที่มันเหนือกว่าเนี่ยเลยทำให้การปีนนะครับการเร่งออกจากโค้ง ความเร็วในทางตรงเนี่ยอันนี้ถือว่ากินขาดมันก็เลยทำให้ให้ข้อเสียเปรียบในในโค้งที่มีอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับต่อ Yamaha เนี่ย ไม่มีผลอะไรเลยนะฮะ ทอปลักเป็นคนที่มี race pace ที่นิ่งแล้วก็เรียกว่ากดแถบแดงได้ตลอดเลยนะในเมื่อวานนี้แต่ มันก็ไม่พอให้ เรียกว่าแซงได้ผมทำให้ผมคิดถึงสิ่งที่ฟาบิโอ ควาตาโรหรือว่าเจ้าแฟบเนี่ยนะครับเคยบอกมาว่าถ้าวิ่งคันเดียวเนี่ยรถเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นแชมป์พร้อมที่อยู่ในหัวแถว เมื่อวานนี้ชัดเจนเลยครับคำตอบเรื่องนี้ครับก็คือ ในจังหวะที่บาติสต้านั้นเรียกว่า แซงทางตรงแล้วก็บิดนะฮะหนีหายไปเลยไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย ในส่วนของ Yamaha เองเนี่ยกดเรียกว่าเวลามาเร็วกว่าบาติสต้าที่แต่ เวลามาเร็วมันก็ไม่ได้ช่วยให้แซงได้นะฮะทุกคน ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมีคนที่งงเรื่องประเด็นตรงนี้ไหมฮะว่ามีความเร็วมี race pace ที่นิ่งก็จริงอยู่แต่เมื่อจำเป็นที่จะต้องใช้ในการแซงเนี่ย มันไม่มี รถที่เขามีกำลังดีกว่าเขาก็จะแซงได้แม้ว่าบางรอบเขาอาจจะเร็วไม่เท่าเรานะฮะบาง sector เขาอาจจะเสียเปรียบก็จริงเนี่ยแต่อย่างน้อยเขาขึ้นหน้าเราไปแล้วไง นั่นก็คือเป็นเป็นเป็นข้อเสียเปรียบนะครับที่ Yamaha มีต่อ Ducati ในเมื่อวาน ผมว่าจริงๆแล้วทอปลักก็คงจะแอบผิดหวังอยู่นะฮะเพราะว่าเขานั้นชนะมา race ที่หนึ่งแล้วก็ race Superpole ครับแต่ก็มาพลาดพลั้งแบบ เหมือนรถมันมันโดนเฉือนไปนะถ้าเรื่องของฝีไม้ลายมือเนี่ยผมว่าทอปลักก็แน่นอนนะสมศักดิ์ศรีแชมป์โลกกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารถมันเสียเปรียบจริงๆในเมื่อวานนี้นะฮะ แม้จะเบรกหนักขนาดไหนก็ตามเนี่ย ก็ยังคงเรียกว่าทำ ทำผลงานได้นะครับไม่เป็นไปตามตามที่หวังไว้ส่วนต่างห้าสิบหกแต้มในตอนนี้มันก็เลยเริ่มนะครับที่จะขยับขยับ ได้แค่นี้ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมาดีกว่านี้สักหน่อยหนึ่งหรือเปล่าน่าจะทอนคืนมาให้มันเหลือประมาณสัก ห้าสิบยืนไว้แต่ไปไปมามาบาติสต้าก็ได้เห็นนะฮะว่าการที่เขาไม่ได้ออกสตาร์ทแถวหน้าเนี่ย แล้วมาติดอยู่กับใครสักคนหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนักใน race แรกนะฮะได้บทเรียนตรงนี้มาก็เลยพยายามที่จะเรียกว่าขึ้นมานะฮะอ่าขึ้นมา แต่ในส่วนของคาวาซากินะครับโจนาธานเรย์นะครับหรือว่าจอห์นนี่เนี่ยผมว่าเขาพอใจแล้วล่ะกับอ่าสามอันดับสามสามครั้งเลยนะฮะเออถือว่า อ่าเป็นตามแผนตามเป้าคือเขาเนี่ยเป็นแชมป์โลกมาตั้งหกสมัยแล้วนะฮะทุกคน มันยิ่งใหญ่จนจะบอกว่ามันจะหาคำไหนมาเปรียบในในเขาเป็นราชาแห่งรายการนี้แล้วอะ การที่เขาสนุกยังคงลงแข่งอยู่แล้วก็สามารถที่จะได้ขึ้นมาต่อสู้กับน้องๆนะครับอ่าแต่แต่แต่บาติสต้าเป็นพี่ของจอห์นนี่อยู่ประมาณสองปีนะ <laughs> สองสามปีครับ อ่าการที่เขาได้มีโอกาสได้ลุ้นหัวแถวในแบบนี้ผมว่ามันมันก็สนุกเขาละ มันจะพลาดแชมป์เสียแชมป์ไปมันคงไม่ไม่รู้สึกว่าปวดใจอะไรนักหนาแล้วฮะกับจำนวนตำแหน่งที่ครองกันมาอย่างไร้เทียมทานเนี่ย เพียงแต่ว่าคนต่อๆมานี่แหละฮะว่าเขาจะยืนหยัดได้แค่ไหนซึ่งผมมองว่าทอปลักเองก็อยากจะนะฮะอยากจะเป็นแชมป์สองสมัยติดให้ได้ ซึ่งโอกาสมันก็มีไง อ่านะเขาก็คือขั้วแชมป์อยู่กับสามคนนี้ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ย แต่สุดท้ายก็มันอาจจะ ต้านทานความแรงแล้วก็ความนิ่งไม่ไหวถ้าถ้าบาติสต้าก็ไม่ยอมพลาดเลยนะฮะเอาอันนี้ไม่ได้แช่งนะ ไม่ยอมพลาดเลยพยายามจะดูว่าพี่เบาแกจะพลาดสนามไหนแต่สุดท้ายมันไม่มีครับ มันไม่มี นิ่งจริงๆคือเราถ้าเราตัดเรื่องของการไปโดนจอห์นนี่เบียดออกไปจนไม่มีแต้มออกไปเนี่ยนะฮะ ผมว่าคะแนนเนี่ยก็อาจจะแบบว่าขาดลอยนะฮะเสียยี่สิบห้าคะแนนไปในเรสที่ผ่านมานั่นก็คือเป็นในส่วนของเอ่อความเอ่อ ที่เรียกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ Ducati นะฮะ อ้าวสุดสัปดาห์นี้ก็มีเกมการแข่งขันนะครับในส่วนของ MotoGP ยังไม่ได้ลงตารางกันไม่เลยอย่าเพิ่งทวงกันนะฮะผมเองก็เนี่ยสายฝนโปรยปลายมาแล้วผมก็ต้องเข้าร่มเข้าอะไรนะครับมีนัดจะต้องไปรับแม่นะครับผมไปส่งแม่ไว้ที่โรงพยาบาลวันนี้แก ไป ตรวจร่างกายนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในใน ในพวกเราในตอนนี้นะพ่อก็ ป่วยๆไข้ๆอยู่นะหลังจากไปโรงพยาบาลมารอบนั้นก็ยังเรียกความฟิตกลับมาไม่ได้เท่าไหร่แต่แต่แม่ก็ไปตามรอบไม่มีอะไรนะผมก็อย่างที่ทราบกันเมื่อวานนี้นะฮะก็ยังเพลียๆอะไรกินยากินอะไรไม่รู้ว่าจะจะโอเคขึ้นหรือว่าจะหายไปปลิดทิ้งในวันนี้หรือเปล่ากันนะฮะทุกคน ก็ <coughs> ตารางเวลาก็จะอยู่ในที่เดิมนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องถามไถ่กันให้มากความนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งมารู้จักผมเนี่ยจะอยู่ในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้นะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man ตรงนั้นกันนะครับนะติดตามผมได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับยังไม่ค่อยมีเวลาได้เขียนข่าวเขียนอะไรเลยในตอนนี้นะครับเพราะว่างานที่ไร่มันก็ยุ่งแล้วก็เนี่ยฝนมันก็ไม่ค่อยเป็นอกเป็นใจเท่าไหร่ผมนึกว่ามันจะหายไปแล้วสุดท้ายมันก็ยังโผล่มาอยู่นะฮะตั้งใจจะมาเจอทุกคนวันละสองคลิปสุดท้ายก็ทำไม่ได้สักทีนะครับนะขออภัยด้วยนะฮะที่รับปากรับอะไรกันไว้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจผมกันนะครับอ่ะเราลุ้นกันไปครับสามสนามสำหรับ World Superbike นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบอติสต้าไหมเริ่มที่จะแบเบอร์แล้วนะฮะทอปลัก Yamaha ก็สมศักดิ์ศรีครับแม้จะเสียแชมป์ไปเนี่ยผมก็คิดว่าเขาต่อสู้ได้เต็มที่เท่าที่รถจะมีส่วนจอนนี่ก็ยังคงยอดเยี่ยมในฐานะของหนึ่งในนักแข่งหัวแถวใน World Superbike ยุคนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน